ครับ สวัสดีครับคุณม่อนและแฟนรายการครับ
ค่ะ ก็ส่งท้ายกันช่วงปลายปีสนุกสนานกันมากนะคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ก็หลายคนก็ไปเที่ยวกันนะครับ หลายคนก็
ค่ะ
เอ่อไปพักผ่อนหย่อนใจนะครับต่อสู้รถติดสำหรับผมก็ไปขัดบ้านครับ
ค่ะ อืม ดีค่ะ ออกกำลังกาย <laughs> ช่วงวันหยุดนะคะ ค่ะคุณธิติสถานการณ์ที่มองตั้งแต่ช่วงสิ้นปีที่แล้วนะคะที่เรามองว่า
ใช่ครับ
pattern ของภาพรวมของทางด้านตลาดหุ้นไทยน่าจะยังบวกอยู่ใช่ไหมคะ
ครับก็จากจากตัวอ้างอิงจากตัว เอส เอ็ม เอส นะครับครั้งก่อนก่อนที่ตลาดจะปิด
ค่ะ แล้วส่งท้ายปีใช่ไหมคะอืม
เมื่อปีที่แล้วเนี่ย ใช่ครับเราก็มองว่าตลาดยังมีการปรับตัวขึ้นขึ้นอยู่เพียงแต่ว่าก็ไม่ค่อยอยากแนะนำจะให้เล่นสักเท่าไหร่นะครับตอนนั้น
เพราะอะไรคะ
เอส เอ็มเอส จะเป็นในรูปแบบนี้เพราะว่าหนึ่งเนี่ยเรามองว่าการขึ้นครั้งนี้อาจจะเป็นการขึ้นที่ ไม่แข็งแรงมากนักนะครับนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่เข้าโครงการรู้ไวทันเกมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ให้ให้ลองมองกราฟนะครับ
pattern อะไรคะ
ของตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับในใน
ค่ะ
time frame รายชั่วโมงนะครับกับ time frame เอ่อห้านาที
รายชั่วโมง ค่ะ
นะครับคุณก็จะเห็น pattern ที่เราสอนนะครับก็คือ pattern C นะครับเกิดเกิดขึ้นนะครับก่อนที่ราคาจะดีดตัวขึ้นหลายคนก็สงสัยเอ๊ะทำไม
ค่ะ
อยู่ดีๆเปิดตลาดเปิดมาในช่วงปีใหม่แล้วตลาดมีการปรับตัวขึ้นแบบเปิดเปิด gap ถูกไหมครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองตามเทคนิคเนี่ยเราจะเห็น pattern C นะครับเกิดในกราฟห้านาทีก่อนที่ตลาดจะปิดเมื่อปีที่แล้ว
ถ้างั้นหมายความว่าใครใครดู
ซึ่ง
pattern C ที่คุณธิติได้สอนไว้ ถ้าเข้าไป
ครับ
ลงทุนทางด้านขาลอง
ใช่ครับก็ควรจะได้ผลตอบแทนขั้นต่ำเนี่ยประมาณสิบจุดครับ
ใช่ไหมคะ อืม
ครับซึ่งซึ่งตัว pattern C ถ้าสังเกตนะครับ
ค่ะ
ก่อนถ้าเราพลิกกราฟไปดูตัวเซตนะครับถ้านักลงทุนที่มีกราฟดูลองลองเปิดดูตามแล้วกัน
ค่ะ
ตัวเซตตอนที่หลังเลือกตั้งเสร็จใหม่ๆที่รัฐบาลใหม่เพิ่งเข้ามานะครับตอนที่เขาบอกว่ารัฐบาลเข้ามาใหม่เสร็จปุ๊บตลาดหุ้นเปิดแก็บเด้งขึ้นไปเลย
อ่า พันจุดเลยนะคะ
นะครับ อ่าตอนนั้นเนี่ยก็เกิด pattern C เหมือนกันแล้วมีอาการ
อ๋อเป็นเป็นลักษณะคล้ายกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็มี acting เหมือนกันทุกประการเพียงแต่ว่าไอ้ตัว
อืม
pattern C ที่เกิดขึ้นเนี่ยเอ่อในในตอนที่เปลี่ยนรัฐบาลใหม่นะครับ
ค่ะ
อ่าเป็น pattern C ในกราฟ day
อื
แต่ส่วนครั้งนี้เป็น
ม
pattern C ในกราฟรายหกสิบนาทีแล้วก็กราฟรายห้านาที
ระหว่าง
ที่มีการเคลื่อนไหวสอดคล้องกันครับ
รายวัน รายชั่วโมง รายห้านาที รายไหนที่จะดีที่สุดในการตัดสินใจคะ
แน่นอนครับว่ารูปแบบเนี่ย ในกราฟใน time frame ที่ใหญ่กว่าหรือใช้เวลานานกว่าเนี่ยแน่นอนว่าย่อมมีอิทธิพลมากกว่า
แม่นยำกว่า
ถูกต้องแม่นยำกว่าแล้วก็ถ้าเป็นการขึ้นก็คือขึ้นได้เร็วกว่าแรงแรงกว่า
อืม อืม
นะครับ pattern ที่มี time frame เล็กนะครับนั้น time frame day เนี่ยย่อมแข็งแกร่งกว่า
ถ้างั้น
time frame ห้านาที
pattern ที่เกี่ยวกับชั่วโมงกับห้านาทีก็ยังถือว่าเสี่ยงขึ้นลงผันผวนอยู่ใช่ไหมคะ
อ่าก็มีความเสี่ยงครับแต่เป็นความเสี่ยงอย่างเช่นเออเราบอกว่า เอ่อ time frame day เล่นทีนึงได้
ค่ะ
สี่สิบห้าสิบ จุด
ค่ะ อ๋อ
time frame รายชั่วโมงอาจจะเล่นทีนึงได้
ใหญ่ ค่ะ
ห้าถึงสิบ จุดอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีรูปแบบการเคลื่อนไหวที่แตกต่างกัน
อืม ค่ะ แล้วในช่วงเปิดตลาดในช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณธิติได้ติดตามการเคลื่อนไหวของตลาดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ครับ
แล้วก็ได้มีการให้ข้อมูลยังไงคะ
อ๋อโอเคครับเนื่องเนื่องจากหลังจากที่เปิดตลาดนะครับเราก็เห็นรูปแบบการดีดตัวขึ้นถึงแม้เขาจะเปิด gap ที่ทำภาษาเทคนิคเขาเรียกว่าเป็นการเปิด gap up ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ก็คือเปิด gap แล้วกระโดดขึ้นไปเนี่ยแต่เราเห็นรูปแบบของการไล่ราคา
สูง อ่า
ซึ่งไม่แข็งแรง นะครับเหมือนเหมือนกับการไล่ราคาครั้งก่อนหน้าคือเมื่อว่าปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าในปีที่แล้วเนี่ยใน เซ็ต ห้าสิบ Index Future เนี่ยเขาไปสร้าง high หรือราคาสูงสุดที่เคยทำไว้อยู่แถวแถวเจ็ดสองสี่
ค่ะ อ๋อนี่นี่
และครั้งนี้เขาพยายาม
เจ็ดสองสองเนาะ
จะลากราคาขึ้นไปที่เจ็ดสองสี่ครั้งหนึ่ง
อ๋อ
นะครับแต่ถ้าเกิดคุณม่อนนะ
ค่ะ
ลองลองดูกราฟหรือผู้ชมลองดูกราฟประกอบเนี่ยจะเห็นว่าการไล่ราคาครั้งนี้เป็นการไล่ขึ้นไปทดสอบที่ไม่แข็งแรงดังนั้น
อืม
กลยุทธ์ที่เราให้นักลงทุนเขา เอส เอ็ม เอส นะครับเราก็เลยบอกว่าให้ให้ mark stop loss ไว้ซึ่งตั้งแต่เช้าเนี่ยผมให้ mark stop loss ไว้ที่เจ็ดหนึ่งเจ็ด
ค่ะ เอาอย่างนี้คำว่า mark stop loss ของคุณแปลว่ายังไงคะ
ก็คือโดยปกติเนี่ยเวลาเราเข้าตลาดนะครับเราเราก็จะมีบอกเอ๊ะเราเข้าตลาดสมมุติเราเข้าตลาดที่เจ็ดร้อยสิบ
ค่ะ
เราอยากจะ take profit ที่เจ็ดร้อยยี่สิบ
อ่า ค่ะ
แล้วเราอยากจะ stop loss ไปที่สมมติเจ็ดร้อยแปดสมมตินะครับแม้ว่าเรายอม
อ๋อค่ะค่ะ
stop loss ได้สองแต่ถ้าเกิดตลาดมันปรับตัวขึ้นไปเราก็ต้อง
ถือไปก่อน
ดันตัว stop loss เนี่ยดันขึ้นไปให้มันสูงขึ้น
อ๋อ อ๋อ คือคือการลงทุนของคุณนี้วิธีกระบวนการคือไม่ขาดทุน
อ่าก็ ไม่ขาดทุนครับ
แต่ จะได้มากหรือน้อยแค่นั้นเองค่ะ คือ คือบริหารการขาดทุนไม่ขาดทุน
ใช่ครับ ถูกต้องครับดังนั้นกลยุทธ์ของเราเนี่ยเราจะเราจะมีการดัน
อืม
stop loss ขึ้นไปสองครั้งในวันนี้นะครับสำหรับคนที่ถือ
ค่ะ
long ก็คือ
อ๋อ
ดันดันขึ้นไปที่เจ็ดหนึ่งเจ็ดครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วราคาก็ลงมาแต่ลงมาไม่ถึงเจ็ดหนึ่งเจ็ดแล้วก็เด้งขึ้นไป
อ๋อ
เราก็เลยดัน stop loss ไปที่เจ็ดหนึ่งเก้า
อ่ะ แล้วไงต่อคะ
ซึ่งตอนนี้ตอนนี้นักลงทุนที่เล่นตามกลยุทธ์เราเนี่ยเขาจะต้อง take profit ไปแล้วเพราะว่าราคาลงลงมาต่ำกว่าเจ็ดหนึ่งเก้าเราก็ต้องคัด
ตอนเจ็ดหนึ่งเก้า อ๋อ
ไป นะครับ
อ๋อ
ซึ่งซึ่งการที่เราดันตัวนี้มันก็สอดคล้องกับอัตราการไล่ราคา
อืมอืมอืม
ในฝั่งขาขึ้นที่ไม่แข็งแรงเท่าเดิม
นี่คือกระบวนการการลงทุนทางด้านเทคนิคใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่ากลยุทธ์ที่เราให้นักลงทุนเนี่ยเราพยายามจะให้เขาขายที่สูง นะครับแล้วก็ซื้อที่ต่ำดังนั้นเนี่ยโดยกลยุทธ์โดยปกติเนี่ยเวลานักลงทุนที่ถูกฝึกมาคือจะต้องรอให้ราคาต่ำๆก่อนถูกไหมครับถึงถึงถึงจะขายก็คือเราพยายามจะขายขายที่ต่ำแต่ว่าเราเห็นราคาไล่ขึ้นปุ๊บเราก็ซื้อแสดงว่าเราซื้อที่สูงแต่กลยุทธ์ที่ผมให้เนี่ยพยายามที่จะขายตอนที่ราคากำลังไล่ไล่ราคาขึ้นไป
ค่ะ ต้องฝึกนะคะ ค่ะ อืม อืม ดีดีค่ะ
แต่ดูแล้วและ ไล่ไม่แข็งแรงเราก็ให้ให้เริ่มขายได้ละ
ให้เริ่มขายทำกำไรได้แล้ว
อ่าแล้วเวลาราคาลงลงปุ๊บถ้าเกิดเริ่มลงแบบไม่ค่อยไม่ค่อยลงแรงแล้วเราก็ให้ซื้ออย่างเงี้ยมันจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีมากกว่าครับ
อืม อ๋อค่ะ จริงๆไอ้วิธีการสื่อสารแล้วก็วิธีการสร้างความเข้าใจ ในแนวแนวแนวต้องบอกแนวสไตล์ของคุณธิติเองก็เป็นอีกแนวหนึ่งนะคะ
ครับใช่ครับ
อืมตรงนี้ต้องต้องคุณผู้ฟังที่ฟังรายการอาจจะฟังแนวของคุณธิติไม่ก็ได้นะเพราะว่าหลายๆท่านเองก็
ก็
ฮะ
คือวิธีการนะครับเวลาเราเราจะพูดอะไรสักอย่างเนี่ยเราต้องมีขั้นตอนในการ พิสูจน์แนวความคิดถูกไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งจากที่ผมเคยเรียนให้ให้ให้ฟังหลายครั้งแล้วว่าเรามีวิธีการพิสูจน์วิธีการในการเทรดเนี่ยหลายหลายกรณีหลายหลายครั้งด้วยกันเพื่อให้นักลงทุนเนี่ยเชื่อมั่น
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการฝึกอบรมไม่ว่าจะเป็นการทำโปรเจกต์
อืม
เอส เอ็ม เอส นะครับ
ค่ะค่ะ
ซึ่งซึ่งครั้งปัจจุบันเนี่ยที่เราทำเนี่ยเราก็บอกว่าถ้าใครสนใจอยากจะเทรดตามโมเดลที่ผมสร้างสร้างสร้างไว้นะครับ
อืม อืม อืม
ก็ให้สนใจก็โทรนัดนัดเข้าไปรู้สึกจะเป็นวันที่เจ็ดใช่ไหมครับคุณม่อน
วันเสาร์ที่เจ็ดที่นัดกันไว้แล้วนะคะตอนบ่ายโมงค่ะ
อ่าแต่รู้สึกว่าจะเต็มเต็มหมดแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วก็รู้สึกมีหลายคนเรียกร้องกันมาเยอะนะครับเปิดแป๊บเดียวเต็มแล้วก็เลยบอกว่าเออมีจะมีรอบใหม่ไหมผมก็เลยคิดว่าถ้าหลายคนใจร้อนนะครับอยากอยากจะหากลยุทธ์ในการเข้าตลาดเราก็เลยเปิดอีกวันหนึ่งนะครับเป็นวันที่แปดก็คือวันที่แปดคือวันอาทิตย์ช่วงเช้านะครับเก้าโมงเช้าถึงเที่ยงนะครับถ้าใครสนใจอยากจะมา
<laughs> ค่ะ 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 อ่า
เรียนรู้หรืออยากจะเข้ามาศึกษา methodology ที่ผมใช้นะครับแล้วก็แต่แนะนำนะครับคนคนที่เข้ามาควรจะมีความพร้อมในแง่ของการลงทุน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ให้โทรไปที่เบอร์ไหนนะครับคุณม่อน
ศูนย์แปดหกค่ะหกเจ็ดเจ็ดสี่สองสามสี่ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะจริงๆแล้วการลงทุนในสไตล์ของคุณธิติเองนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะต้องใช้ระยะเวลาในการสร้างความเข้าใจแล้วก็เปลี่ยนทัศนคติการลงทุนใหม่กันหมดเลยในบางเรื่องบางราวที่เกิดขึ้นแต่หลายท่านเองก็เป็นเซียนมาแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะก็ลองสืบเสาะแสวงหาในช่องทางการลงทุนที่สามารถสร้างผลกำไรและสามารถบริหารการขาดทุนตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะคะการลงทุนอะไรก็ตามถ้าปีหนึ่งนี่เราลงทุนได้
ถูกต้องครับ
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าสุดยอดแล้วและการลงทุนอีกแบบหนึ่งคืออย่าให้เกิดสิ่งขาดทุนเกิดขึ้นในพอร์ตของเราตรงนี้นักลงทุนไทยต้องสร้างความเข้าใจในจุดนี้กันไปซึ่งตรงนี้เองคุณธิติกับทางรายการเองค่อยๆพัฒนากันไปนะคะว่า ทางด้านแฟนรายการที่เข้าร่วมกิจกรรมกับเรามีความสำเร็จกี่เปอร์เซ็นต์ไม่สำเร็จกี่เปอร์เซ็นต์เพราะตรงนี้จะได้ช่วยกันพัฒนากันด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ
อืมค่ะ
ย้อนย้อนกลับไปที่ตัวทองคำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับสรุป SET fifty นะครับ SET fifty เนี่ยขึ้นโดยไม่แข็งแข็งแรง
ค่ะ ถ้างั้นต้องลงทุนช่องทางไหนฝากถึงคุณผู้ฟังคุณผู้ชมวันนี้ค่ะ
ก็ถ้าเป็นผมนะครับผมจะถ้าเกิดผมจะรอเดี๋ยวผมอยากจะรอดัก short ที่แถวแถวเจ็ดสองสี่
อ๋อ short ในที่สูง
อ่าใช่ครับเพราะนั้น ราคาควรจะกระตุกลากไปนิดนิดนึงก่อนผมจะไม่
short high เดิม
short ในที่ต่ำนะครับ
อ่าค่ะ
เพราะนั้นเราก็มองว่ายิ่งราคาขึ้นขึ้นไปนะครับเท่าไหร่ก็ตามนะครับให้ให้พยายาม take profit ในสัญสัญญา long แล้วก็พยายามที่จะปรับมุมมองเป็นสัญญา
อืมที่ได้ตังค์แล้วอืม
short ในอนาคตนะครับเพราะว่าเป็นการขึ้นที่ไม่แข็งแรง
ค่ะ ค่ะอืม
เพราะตลาดเข้าสู่โหมดที่เรียกว่า sideway นะครับ
sideway แล้วค่ะ
สำหรับ SET fifty นะครับส่วนตัว
ค่ะ
gold นะครับตัวทองคำเนี่ยนะครับเขาส่งสัญญาณชัดเจนสำหรับคนที่อบรมกับเรามานะครับเขาส่งสัญญาณชัดเจนในกราฟ
ค่ะ
day ว่าเป็นการชะลอตัวในฝั่งขาลง
อืม
แสดงว่าเขามีโอกาสที่จะขึ้น
โอ้โห
ดังนั้นเนี่ยถ้าถ้าเป็นผมนะครับถ้าเป็นผมเนี่ย
ค่ะ
ผมจะมองการขึ้นครั้งนี้เป็นการกลาง
ค่ะ
นะการขึ้นระยะกลางก็คือว่าผมถ้าผมจะเข้าซื้อทองคำเนี่ยนะครับผมจะรอให้ทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นไปแถวแถว หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม ก่อน ยู เอสดี
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นให้ราคาทองคำย่อลงมาแถวแถว ต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อย ประมาณเอ้ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
เนี่ยแล้วผมค่อยซื้อทองคำเพื่อเก็บสะสม
ค่ะโอ้เมื่อคืนนี่หนักเลยนะทองอะเบี่ยงกันหนักเลยนะ
นะครับ ครับ ก็เหวี่ยงเหวี่ยงค่อนข้างหนักครับแต่ว่าสัญญาณเนี่ยค่อนข้างโชว์ชัดเจนแล้วนะครับถ้าใครที่เคยอบรมรู้ไวทันเกมจะทราบเลยว่าหนึ่งทองคำโชว์รูปแบบการชะลอตัวในฝั่งขาลง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
สองราคาทองคำมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นแต่เราจะซื้อตอนราคาย่อไม่ซื้อตอนที่ราคากำลังไล่ขึ้น
สำคัญ ค่ะค่ะ
เพื่อความปลอดภัยครับ
อืมได้ได้ค่ะก็รอเมื่อคืนก็นั่งดูทองลุ้นกันใจหายใจคว่ำว่าเปิดตลาดประเทศไทยแล้วจะเหลืออะไรปรากฏว่าเปิดมา
อ่าลุ้นลุ้นตัวโก่งครับ
<laughs> rebound ขึ้นมานะคะในช่วงประมาณตีหนึ่งตีสองนะคะก็ปรับตัวลดลงอย่างแรงซึ่งก็สร้างกระแสกันตื่นตูมกันมากสำหรับในเรื่องราวของการลงทุนทองนะคะมีปัจจัยในเรื่องราวของความไม่มั่นคงที่เกี่ยวข้องกับคาบสมุทรทางด้านอิหร่านนะคะ
อ่าครับ ครับ
อืมทำให้ทองได้รับความ
ก็ฝากแนะนำนะครับว่าเวลาลงทุนเนี่ยให้เรามีมุมมองในการลงทุนเป็นแบบ
ค่ะ
dynamic
ค่ะ
dynamic ก็คือว่าเราต้องคาดว่าตลาดจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ค่ะ
สมมติฐานที่เราคิดเนี่ยนะครับมันจะเป็นจริงต้องมีอะไรต้องมีสิ่ง support นั้นถ้าเกิดผมเคยบอกว่ามันมันจะลงก็ผมก็คิดในใจว่ามันควรจะต้องต้องต้องทำรูปแบบนี้ถึงจะลง
อืม อืม
แต่ถ้ามันเปลี่ยนรูปแบบมุมมองในการเทรดเราต้องเปลี่ยนนะครับเพราะถ้าเราไม่เปลี่ยนเรายึดโมเดลเดิมเนี่ยเราอาจจะขาดทุนได้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะก็เมื่อคืนนี้ลงไปสามสิบกว่าจุดสามห้ามั้งทองสามสิบห้าเหรียญเนาะ แล้วเช้าก็ปิดเหลือแค่เจ็ดเหรียญเอง
ทองใช่ไหมครับ
กะ
ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปด นะครับราคาทองคำ
เมื่อคืนลงเมื่อคืนบวกมาบวกหรือลงนะเมื่อคืนลงใช่ไหมคะ
บวกครับบวกครับบวก
บวกอ๋อบวกค่ะเมื่อคืนบวกนะคะอืม
อ่าบวก อ่าบวกก็ rebound ขึ้นมานั้นก็ ก็ท่องไว้นะครับทองคำตอนนี้ก็ย่อเป็น long
ย่อเป็นรองค่ะ
อ่าใช่ครับย่อเป็น long แล้วเล่นระยะกลางครับก็คือหวังหวังผลประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ยู เอส ดี ไปก่อนแล้วกัน
ได้เดี๋ยวจะนั่งดู
อย่าเพิ่งไปหวังไปหวังผลตอบแทนมากครับ
เดี๋ยวจะนั่งดูที่คุณธิติบอก
อ่าได้ครับ
<laughs> ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ครับ